สวัสดีชาวโซเชียลกันทุกๆคนนะครับ มาพบกันกับอาจารย์แบงค์แห่งวิมานมหาเทพนะครับผม วันนี้ก็จะมาพูดถึงเรื่องการทำสมาธิในแบบที่พระพุทธเจ้าทรงสอนก็คือการเจริญอานาปานสตินั่นเอง หรือสมาธิที่เรียกว่า อนิคนูปฏิฌานนั่นเอง คือ สมาธิซึ่งเป็น ลักษณะสามนั่นเอง ลักษณะสามก็หมายถึงว่า เราไม่สามารถที่จะหายใจเข้าอยู่ตลอดได้ มันไม่สามารถทนสภาพเดิมได้ เพราะมันมันเป็นทุกข์เราต้องหายใจออกนั่นเองประมาณนี้นะครับ มัน ก็ดีกว่าเราไปไปนั่งสมาธิที่ต้องไปเพ่งที่ตา เพ่งที่หัวใจ เพ่งที่ท้องอะไรอย่างเนี้ย มัน มันไม่สามารถทำให้ทุกท่านเกิดปัญญาได้นะครับ แล้วก็เสียเวลาเวลาด้วยนะครับ แต่การที่ฝึกสมาธิแบบนี้ได้ปัญญาด้วยครับ ฝึกสมาธิง่ายๆ โดยไม่ต้องภาวนาอะไรเลยนะครับ แล้วก็มาฝึกตามที่อาจารย์บอกนะครับ หายใจเข้ามีสติรู้ หายใจออกมีสติรู้ รู้สภาพลมหายใจเข้าออกอย่างเป็นธรรมชาติ ลมไหลเข้าไหลออกสั้นมีสติรู้ ลมไหลเข้าไหลออกยาวมีสติรู้ รู้สภาพลมหายใจอย่างเป็นธรรมชาติโดยที่ว่าไม่ต้องไปบีบบังคับลมหายใจนะครับ นั่งไปแล้วรู้สึกปวดคอก็ให้มีสติรู้ว่าปวดคอนะ แล้วก็ดูมันไปว่า อาการปวดมันจะเกิดมันจะดับอย่างไร ให้เรารู้สภาพความเป็นจริงว่าที่มันปวดเพราะอะไรก็เพราะว่า มันไม่ใช่อัตตา มันไม่มีอัตตา นั่นเองมันเป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนนะ เนี่ยแหละ สมาธิแบบนี้แหละนำไปสู่การเกิดปัญญา แล้ว อาจารย์รับรองได้เลยว่าทุกท่านเนี่ยจะสามารถ เข้าฌานได้แน่นอนนะครับ แล้วก็เกิดปัญญารู้แจ้งในทางธรรมด้วยครับ